กลยุทธ์การลงทุนวันนี้เราจะพูดถึงกลยุทธ์การลงทุนเดือนมีนาคมนะครับไม่ใช่รายวันนะเอาทั้งเดือนเลยว่ามีอีเวนต์อะไร Set Index แนวรับแนวต้านอยู่ตรงไหนหุ้นแนะนำของเราธีมใหม่ของเราคืออะไรนะครับวันนี้พูดคุยกับทางพี่บิ๊กกันพี่บิ๊กสวัสดีครับ
ครับบอมสวัสดีครับ
สวัสดีครับก็เอ่อโอเคงั้นเดี๋ยวเรามาดูภาพสั้นๆกันนิดนึงก่อนนะครับเอ่อในฝั่งของตัววันนี้นะครับสิ่งที่เราจะมาพูดในฝั่งของตัวกลยุทธ์การลงทุนเนี่ยในเดือนมีนาคมเนี่ยนะครับเรายัง maintain กรอบเป้าหมาย Set Index ในแง่ของเอ่อ twelve month forward target เนี่ยอยู่ที่บริเวณประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ จุดนะครับเราไม่ได้มีการปรับขึ้นเราไม่ได้มีการปรับลงนะครับเรายัง maintain อยู่ที่ หนึ่งสี่เจ็ดศูนย์ นะครับแต่เดี๋ยวให้พี่บิ๊กอธิบายรายละเอียดไส้ในไปเลยครับ
ครับในแง่ของตัวเลข หนึ่งสี่เจ็ดศูนย์ เนี่ยเราใช้วิธีการประเมินนะครับด้วย Earning Yield Gap Model นะครับ Earning Yield Gap Model ก็คือเป็นการนำตัวเลขกำไรของบจ.นะฮะมาคำนวณร่วมกับอัตราเงินอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสิบปีนะครับโดยตัวเลขล่าสุดนะครับของ Earning per share ของตลาดเนี่ยโดนปรับลดลงมาเหลืออยู่ที่เก้าสิบสี่บาทนะครับในขณะที่ในส่วนของตัว เดิมเนี่ยเราทำไว้ที่เก้าสิบเจ็ดนะครับหรือว่าลดลงมาประมาณสัก สามเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่มีการรายงานงบไตรมาสสี่เนี่ยออกมาแย่กว่าที่คาด นะครับอย่างไรก็ตามนะครับแม้ว่าตัว อี พี เอส ลงมา สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เราเรามีการปรับในแง่ของตัว bond yield สิบปีของไทยเนี่ยลงมา ยี่สิบ basis point นะครับจาก สองจุดเจ็ด เหลือ สองจุดห้า นะครับก็เลยทำให้สุทธิแล้วเนี่ย ตัวของ Set Index Target เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ครับ ในส่วนของตัวกรอบการซื้อขายนะครับก็อย่างที่บอมเรียนไปว่าเรามองเนี่ยแนวรับนะฮะตอนนี้เนื่องจากว่าตัว เอ่อ อี พี เอส เนี่ยอาจจะมีการปรับลงมาเล็กน้อยนะครับแต่ว่าในในเชิงของภาพของแนวรับเนี่ยเอ่อยังมองกรอบที่ประมาณสัก หนึ่งพันสามร้อย เอ่อเอ่อยี่สิบ นะครับถึงประมาณสัก หนึ่งพันหกร้อย นะครับก็คิดว่าบริเวณตรงนั้นเนี่ยยังเป็นจุดที่ น่าจะยังพอรับได้นะเพราะว่าถ้าเราดูจากภาพของในช่วง เอ่อครึ่งปีแรกเนี่ยแม้ว่ากำไรของตลาดเนี่ยจะดูมีการปรับลดลงมานะครับแต่ว่าถ้าเราดูในระยะถัดไปเนี่ย เริ่มมีเริ่มมีสัญญาณในบาง sector ที่ ตัวของกำไรเนี่ยจะเห็นการภาพของการ bottom out นะครับอย่างเช่นนะครับ sector ในส่วนของตัว commerce นะครับรวมถึงตัว agri and food นะครับแล้วก็ตัว บางบางบางตัวอย่างถุงมือยาง
ท่องเที่ยว
นะครับท่องเที่ยวเองก็มีสัญญาณที่ดีขึ้นนะครับบอมเพราะว่าถ้าเราดูจากภาพของตัวเลขนักท่องเที่ยวที่เราใช้เนี่ยสามสิบล้านคนโดยประมาณนะครับก็ดูแล้วน่าจะมี
อืม
upside อย่างมีนัยสำคัญ
ใช่
นะครับในขณะที่ sector ที่อาจจะมี downside นะครับในเชิงของกำไรที่อาจจะต้องถูกหั่นต่อเนี่ยก็อาจจะเหลือแค่ sector ธนาคารเนาะเพราะว่านักวิเคราะห์เนี่ยยัง รอดูในแง่ของการ เริ่มคัดดอกเบี้ยของทางแบงก์ชาติว่าจะเริ่มเลยในไตรมาสสองหรือว่าจะเป็นกลางปีนะเพราะมันมีผลต่อการประมาณการในแง่ของกำไร พอสมควร นะครับ
ใช่ครับ
ในขณะที่ในช่วงกลางปีถึงครึ่งปีหลังเนี่ยเรามองว่าภาพของการฟื้นตัวเศรษฐกิจนะครับก็ดีนะครับหรือแม้แต่การลดดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐนะครับแล้วก็ในแง่ของตัวภาครัฐเนี่ยที่จะมีการ เร่งเบิกจ่ายงบประมาณนะหลังจากที่มีการผ่านร่างงบประมาณในปีสองห้าหกเจ็ดแล้วในเดือนเมษายนนะครับก็คาดว่า น่าจะเป็นตัวผลักดันนะครับการฟื้นตัวของกำไรบจ.ได้นะครับประกอบกับภาพของ การลงทุนนะฮะที่เพิ่มขึ้นแล้วก็การส่งออกเนี่ยปีนี้มองเป็นบวกนะครับตามการฟื้นตัวของเศรษฐกิจโลกนะฮะก็คาดว่า ตัวเลขในภาพรวมในช่วงครึ่งหลังเนี่ยน่าจะเป็นตัวประคองภาพของตัว อี พี เอส ได้ นะครับส่วนปัจจัยเสี่ยงเนี่ยที่ต้องติดตามก็จะมีอยู่ด้วยกันสามเรื่องนะครับเรื่องแรกก็ผมคิดว่าทิศทางของตัว bond yield เนี่ยยังเป็นตัว กำหนดการเคลื่อนไหวของ flow เป็นหลักนะครับก็เดือนนี้จะมีการประชุม ธนาคารกลางสำคัญหลายๆแห่งนะครับแล้วก็ คิดว่าหลังจากงบจบไปแล้วเนี่ยตลาดก็จะกลับมาโฟกัสที่เรื่องของภาพ macro นะครับเรื่องที่สองเนี่ยก็แน่นอนว่า flow ของต่างชาติเนี่ย ยังเป็นการขายสุทธิต่อเนื่องนะครับแล้วก็ถ้าเกิดจากรูปที่บอมเปิดเนี่ยก็คือถ้าเกิดว่าแบงก์ชาติเนี่ย มีความจำเป็นที่จะต้องลดดอกเบี้ยลงก่อนเฟดเนื่องจากภาพเศรษฐกิจของเราอ่อนแอเนี่ย ก็อาจจะผลักดันให้ค่าเงินบาทเนี่ยอ่อนค่านะครับแล้วก็อาจจะมีผลทำให้ flow เนี่ยจะมีการไหลออกเพิ่ม นะครับในหน้านี้จะเป็น sector ที่เราเชื่อว่าน่าจะได้อานิสงส์จากการลดดอกเบี้ยแล้วก็ค่าเงินบาทที่อ่อน นะครับคือถ้ามองในเชิงของ flow เนี่ยมันเป็นลบก็จริงนะครับแต่ว่าถ้าเรามองในเชิงของปัจจัยพื้นฐานเนี่ย การลดดอกเบี้ยก็ดีนะครับหรือว่าเงินบาทที่อ่อนเนี่ยเน็ตแล้วเนี่ยเป็นบวกกับกำไรบริษัทจดทะเบียนนะครับก็ก็โดยโดยคร่าวๆก็สามารถดูในตารางได้นะครับส่วนเรื่องสุดท้ายนะครับก็คือเราเรามองว่า ตัวของ ไซเคิลของการของการลดดอกเบี้ยในภาพรวมมันก็คงเอื้อกับภาพของตลาดหุ้นนะครับเพราะว่าอย่างที่เราเรียนไปแล้วในในตอนต้นว่าแม้ว่ากำไรในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยถูกปรับลดประมาณการแต่ว่ามันอยู่ในราคาหุ้นแล้วในขณะที่ถ้ามีการลดดอกเบี้ยเนี่ยก็จะช่วยหนุนในเรื่องของตัวความน่าสนใจในการลงทุนเนี่ยมากขึ้นผ่าน earning yield gap นะครับ
ครับก็อันนี้ผมเพิ่มเติมจากที่พี่บิ๊ก อธิบายแล้วกันนะครับคือในช่วงเดือนมีนาเดือนเมษาเนี่ยเราจะเห็นภาพชัดๆเลยนะว่าเศรษฐกิจไทยเรานะครับจะเป็นอย่างไรนะครับ fund flow เราไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ sensitivity analysis ก็คือถ้าบาทอ่อนทุกๆหนึ่งบาทกับทั้งดอกเบี้ยที่ลง ยี่สิบห้า basis point ซึ่งมันมีโอกาสเกิดขึ้นได้ในช่วง หนึ่งถึงสอง เดือนข้างหน้าเนี่ยก็เลยทำภาพให้เห็นว่าถ้าเรานับในเชิงของตัวบาท ที่อ่อนเนี่ยแน่นอนครับถ้าบาทมันทะลุ สามสิบเจ็ด เนี่ยนะครับ fund flow เนี่ยมีโอกาสที่จะขายสุทธิเพิ่มเติมนะครับแล้วก็คนอาจจะมาเล่นในกลุ่มบาทอ่อน แล้วก็เลี่ยงบาทแข็งนะครับแล้วก็มาดูทั้งในเชิงของหุ้นที่เป็นได้ประโยชน์จากดอกเบี้ยขึ้นดอกเบี้ยลงเพราะฉะนั้นวันนี้เราทำมาเป็น สอง มิติให้กับทุกคนดูนะครับก็ตัวที่ได้ประโยชน์สำหรับบาทอ่อนตรงๆเลยเนี่ยนะครับก็จะเป็นในฝั่งของตัว ยางนะครับอิเล็กทรอนิกส์นะครับเอ่อหลักๆเลยนะครับก็คือจะเป็นยางเป็นอิเล็กทรอนิกส์นะครับเป็นปิโตรเคมนะครับเอ่อส่วนตัวดอกเบี้ยนะครับถ้าลงจริงๆเนี่ยนะครับตัวที่ได้ประโยชน์สูงสุดแน่นอนครับก็จะเป็นในฝั่งของตัว Finance นะครับแล้วก็จะมีในเรื่องของตัวเอ่อ Asset Management หรือว่า เอ เอ็ม ซี ด้วยนะครับส่วนตัวที่ลบตรงๆก็คือที่ที่พี่บิ๊กทำไฮไลท์ก็คือเส้นสีแดงนะครับก็คือเอ่อจะลบประมาณสัก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ สำหรับตัวแบงค์นะครับแล้วก็ Insurance ก็จะลบโดยตรงนะครับจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่ากลุ่มโรงไฟฟ้าเนี่ยมันคล้ายๆกับมันจะ square กันเองนะเพราะว่าถ้าบาทอ่อนเนี่ยแน่นอนครับมันมันมันจะโดนเพราะว่ามันส่วนใหญ่เนี่ยมันมีหนี้เป็นสกุลเงินดอลลาร์เยอะแต่ในขณะเดียวกันถ้า bond yield มันลงด้วยเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นแบบอ่าเป็น sentiment เชิงบวกสำหรับตัวตัวอ่า ในฝั่งของตัวอ่ายิวด้วยนะครับผมมีการ track ข้อมูลนะครับอันนี้เดี๋ยวขอแทรกให้บิ๊กนิดนึงนะผมมีการ track ข้อมูลข้อมูลหนึ่งนะครับ
เชิญเลยบอมเชิญเลย อืม
ที่น่าสนใจนะครับแล้วก็มาเปิดให้กับนักลงทุนดูกันนะเพราะว่าในช่วง สองสาม เดือนข้างหน้าเนี่ยนะครับการกำหนดทิศทางของตลาดหุ้นเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยมันจะต้องกำหนดทิศทางตามค่าเงินด้วยนะครับเราก็เลย track ย้อนหลังไปเกือบสิบปีนะครับว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเวลา เวลาบาทเนี่ยมันมีการอ่อนหรือบาทมันมีการแข็งแรงๆเนี่ยชาร์ตที่พี่บิ๊กทำมาเนี่ยคือชาร์ตที่เป็น earnings ในฝั่งของตัว fundamental นะครับว่าเวลาบาทแข็งบาทอ่อนเนี่ยหุ้นส่วนใหญ่มันจะใครได้ใครเสียประโยชน์นะแต่ว่าผมกดอีกสไลด์หนึ่งให้กับทุกคนดู แล้วเอาเป็น fact บ้างล่ะนะคือเอาหมายว่า track ย้อนหลังไปจริงๆเลยเนี่ยว่าหุ้นเนี่ยมันเล่นตามนั้นจริงๆหรือเปล่านะครับอ่ะนี่คือเป็นข้อมูลนะครับโดยเรา
อืม
track ข้อมูลมาตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า จนถึงปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับแล้วก็เราดูเวลา foreign เนี่ยนะครับอันนี้คือกราฟกราฟกราฟค่าเงินบาทนะครับ แต่ละครั้งที่คุณเห็นในวงกลมอ่ะคือบาทมันเหวี่ยงแรงๆอ่ะอ่อนแรงๆอ่ะเช่นแบบทีเดียวหนึ่งบาททีเดียวสองบาทเลยอ่ะอย่างเช่นในช่วงปี สองพันสิบห้า อย่างเงี้ยจาก สามสิบสอง ขึ้นเป็น สามสิบหก นะครับจากปี สิบแปด อย่างเงี้ยจาก สามสิบ ขึ้นเป็น สามสิบสี่ อย่างเงี้ยแต่ละครั้งคือวงกลมที่แบบบาทมันสวิงแรงๆเลยอ่ะนะสวิงแบบทีเดียว หนึ่งถึงสอง บาทภายในช่วงเวลาประมาณหนึ่งไตรมาสเนี่ย ผลปรากฏว่าอะไรครับแทบจะไม่รอดเลยนะ ความหมายคือช่วงเวลาสองเดือนตรงนั้นสามเดือนตรงนั้นหนึ่งไตรมาสตรงนั้นที่บาทอ่อนแรงๆ หนึ่งถึงสอง บาทเนี่ย จากสถิตินะครับมีแค่ครั้งเดียวอะที่ต่างชาติซื้อหุ้นตอนบาทอ่อน ที่เหลือเนี่ยคุณลองดูแล้วคุณดูปริมาณของเขา นะครับคุณลองดูปริมาณของเขาเพียงแค่หนึ่งไตรมาสหรือ ห้าหก เดือนประมาณ หนึ่งถึงสอง ไตรมาสเนี่ยขายทีหนึ่ง ห้าหมื่น ล้าน หนึ่งแสนสองหมื่น ล้าน หนึ่งแสนแปดหมื่น ล้าน หนึ่งแสนสองหมื่น ล้าน หนึ่งแสนล้านแบบเนี้ย นะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องระมัดระวังนะครับว่าเรื่องนี้ผมกับพี่บิ๊กเน้นหลายรอบแล้วนะว่าถ้าเกิดว่าบ้านเราลดอัตราดอกเบี้ยด้วยความจำเป็นก่อนเฟดแล้วถ้าเน็ตออกมาแล้วบ้านเราลดสองครั้งแล้วเฟดยังยืนทั้งปีเนี่ยของสองพันยี่สิบสี่เนี่ยยังยืนเหนือสี่ขึ้นไปเนี่ยนะครับ ซึ่งมันยืนเหนือสี่อยู่แล้วนะเพราะตอนนี้มัน ห้าจุดสองห้า เนี่ยระวังเรื่องบาทอ่อนและอันนี้คือสถิติจริงๆสิ่งที่เมื่อกี้พี่บิ๊กพูดไปคือ fundamental ในอนาคตว่าตัวไหนได้ตัวไหนเสียอันนี้คือเรื่องจริงที่เปิดให้เห็นในสิบปีที่ผ่านมานะครับแล้วก็อย่างไรก็ตามครับเอาหุ้นจริงๆบ้างว่าเอาแล้วฝรั่งเนี่ยเวลาบาทมันอ่อนแล้วบาทฝรั่งมันเทขายเนี่ยหุ้นตัวไหนมัน perform หุ้นตัวไหนมันไม่ perform เอาระยะเวลาที่เมื่อกี้มาวัดภาพไปเห็นหุ้นส่วนใหญ่ที่โดนแรงขาย นะครับ บี กริม จี พี เอส ซี โอ อาร์ พวกนี้จะโดนแรงขายนะครับส่วนหุ้นที่ perform นะครับส่วนใหญ่เวลาบาทอ่อนน่ะคุณจินตนาการหลับตาแล้วจินตนาการได้เลยว่าเวลาบาทอ่อนส่วนใหญ่อ่ะมันเป็น risk off risk off มันจะเป็น healthcare ที่คนส่วนใหญ่หันเข้ามาเล่น นะจริงๆแล้วเนี่ยควรจะเป็น healthcare กับโรงไฟฟ้าถูกไหมแต่โรงไฟฟ้าเนี่ยโดนบาทอ่อนไงแต่ healthcare เนี่ย character เป็น defensive เหมือนโรงไฟฟ้าแต่ healthcare ไม่โดนเรื่องบาทอ่อนในเชิงของ fundamental คุณเลยเห็นได้เลยว่า บี เอช เนี่ยมาเป็นตัวแรกเลยอะซึ่งผมคิดว่ามันลงมาแรงด้วยนะ บี เอช เนี่ยลงมาสองร้อยต้นๆเนี่ยถ้าสภาวะ risk off มันมีโอกาสในการ perform นะนะครับแล้วก็แน่นอนครับหุ้นอย่างตัว Delta นะครับก็เวลาคิดอะไรไม่ออกบาทอ่อน sentiment ไม่ดีหุ้นลงมาแรงนะครับก็มันก็จะมาอยู่ สองสาม ตัวนี้นะ บี ดี เอ็ม เอส เห็นไหมครับเนี่ย ที ยู แบบเนี้ยนี่คือ fact ของมันเลยนะเวลาบาทอ่อนแรงๆสิบปีที่ผ่านมาหุ้นต่างๆเหล่านี้มักจะ perform นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้อธิบายภาพต่อเนื่องจากทางพี่บิ๊กนะครับอ่ะโยนไม้ต่อกลับไปที่ทางพี่บิ๊กเลยครับ
ได้ครับบอมก็ในใน part เอ่อในแง่ของการเลือกหุ้นนะครับในเดือนมีนาคมเนี่ยก็ เราอาจจะมีการเอ่อปรับหน้าหุ้นพอสมควรนะครับก็ต้องบอกว่า performance เดือนที่ผ่านมาก็ถือว่าพออยู่ในเกณฑ์ที่ใช้ได้นะครับเอ่อสำหรับเดือนเดือนนี้เนี่ยเราแบ่งธีมการลงทุนเนี่ยเป็นห้าธีม นะครับเอ่อในห้าธีมเนี่ยก็เอ่อธีมแรกเนี่ยเรามองว่าอันนี้เป็น performance ของเอ่อรอบเดือนที่แล้วนะครับส่วนอันนี้เป็นห้าธีมนะฮะที่เอ่อในหน้าถัดไปนะครับก็
อืม ครับ
ก็จะเป็นในส่วนของธีมแรกเนี่ยก็คือโลจิสติกนะฮะเราเรามองว่าตัว ภาพของการค้าโลกเนี่ยที่น่าจะฟื้นตัวนะครับในในปีนี้เนี่ยเราอ่าน ไว้ไว้สองเทรนด์นะฮะเทรนด์แรกก็คือว่าการ restock จากภาพของ ในช่วงที่ผ่านมาที่ ตัว ไอ เอส เอ็ม Manufacturing มันมันชะลอมาต่อเนื่องแล้วก็เราเชื่อว่าปีนี้เนี่ยน่าจะเห็นการกลับมาเร่งสต็อกเพราะว่ามันผ่านมาสิบกว่าเดือนแล้วนะครับตัว inventory น่าจะพร่องไปพอสมควร เรื่องที่สองเนี่ยก็เราเรามองว่าเศรษฐกิจโลกเนี่ยมันดูแข็งแกร่งกว่าคาดนะครับแล้วก็ล่าสุดเนี่ยเมื่อเมื่อเมื่อเช้านะครับก็เห็นข่าวว่าโดนัลด์ทรัมป์เนี่ย น่าจะลงสมัครประธานาธิบดีได้นะฮะก็คิดว่า อาจจะมีการเร่งสต็อกก็ได้นะครับก่อนการเลือกตั้งเพราะว่าเดี๋ยวโดนัลด์ทรัมป์จะขึ้นภาษี นะเพราะฉะนั้นเรามองว่า Precious Shipping นะครับแล้วก็ตัว เอส เจ ดับเบิลยู ดี เนี่ยน่าจะได้ประโยชน์จากธีมนี้ นะครับธีมที่สองเนี่ยคือเรื่องบาทอ่อนก็คือตรงๆเลยคือผู้ส่งออกนะฮะแล้วคนที่มี ในในส่วนของ asset ที่เป็น ยู เอส ดอลลาร์เนี่ยได้ประโยชน์นะครับก็คือในส่วนของ เซเป้ เบทาโกรนะครับแล้วก็ไทยคมนะฮะอาจจะไฮไลท์ไว้นิดนึงว่าเบทาโกรระยะสั้นเนี่ยจะมีปัจจัยลบเรื่องราคาหมูเถื่อนขออภัยครับเรื่องการระบายสต็อกหมูเถื่อนนะครับแต่ว่าผมมองว่าราคาหมูที่ลงมาประมาณ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยได้เป็นปัจจัยระยะสั้นแต่ว่าเดี๋ยว ในช่วงที่เหลือของปีเนี่ยพอ supply มันเริ่มพร่องแล้วเนี่ยราคามันก็จะ rebound ขึ้นไปได้ นะครับ ธีมที่สามเนี่ยก็คือกลุ่มหุ้นในประเทศที่คาดว่าจะได้อานิสงส์จากการฟื้นตัวของเศรษฐกิจนะครับหรือว่าในเชิงของ earning เนี่ยดูน่าจะมีแนวโน้มที่ดีขึ้นต่อเนื่องนะฮะหรือว่า bottom out ไปแล้วนะครับอย่างเช่นตัวของ ซี พี โอ นะฮะ เค เค พี แล้วก็ Advance นะครับ Advance เนี่ยเราถือมาต่อจากรอบที่ผ่านมานะครับแม้ว่าเดือนที่แล้วอาจจะ underperform ไปนิดนึง ตัวต่อมาคือกลุ่มท่องเที่ยวนะครับเราอาจจะเลือก rotate จากกลุ่มที่เน้น domestic เนี่ยไปที่ ในฝั่งของยุโรปนะก็คือ
ยุโรป
Mint เพราะว่ากำลังเข้าสู่ช่วง High Season นะฮะแล้วก็ในปีนี้เนี่ยกลางปีจะมีการจัดกิจกรรมในเรื่องของฟุตบอลยูโรนะครับแล้วก็ ถัดไปก็เป็นเรื่องของโอลิมปิกเกมนะที่ฝรั่งเศสเพราะฉะนั้นเนี่ย มิ้นท์เนี่ยน่าจะได้อานิสงส์มากที่สุดจากเรื่องนี้นะครับ ส่วนธีมสุดท้ายเนี่ยอันนี้เรามองว่าตลาดอาจจะเลือกตัวเล่นในเชิงของ bottom up นะครับก็มองว่าหุ้นสามตัวนี้ในเชิงของ อาร์ โอ อี ยังเป็นขาที่เร่งตัวขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็น เอส ไอ เอส บี นะครับเราถือต่อเนื่องมาจากเดือนที่ผ่านมานะครับแล้วก็ ซี เค รวมถึงปตท.สผ.นะครับประมาณนี้ครับ
ครับก็จะเห็นได้เลยนะครับว่าภาพหลักๆในเชิงของเดือนมีนาคมเดือนเมษายนเนี่ยนะครับภาพภาพใหญ่ก่อนเรายังไม่ได้มองแบบเซ็ตจะเด้งแรงๆนะครับคือมันก็จะมีปัจจัยความเสี่ยงในประเทศเรื่องของตัวทิศทางค่าเงินที่มันยังไม่ชัดนำมาซึ่งของ fund flow นะครับแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาสถานการณ์บาทอ่อนเนี่ย SET Index มันจะ outperform ยากนะครับเราก็เลยจะมาเลือกเป็น theme play ที่เป็นการคานกันเองก็คือมีทั้ง earning ที่แบบ safe safe ชัวร์ๆนะครับอย่างตัวท่องเที่ยวนะครับแล้วก็มีบาทอ่อนนะครับมี logistic play นะครับมี domestic play บางตัวที่เราคิดว่าลงมาแรงนะครับอย่าง Advance สองร้อย อย่างเงี้ยอย่างเกียรตินาคินหลุดห้าสิบลงมาแบบนี้นะครับก็เป็นการกระจายตัวกันเองนะครับนั่นก็คือภาพรวมคร่าวๆในของของ strategy part นะครับจริงๆเรามีอีกหลายสไลด์เลยนะครับรวมถึงตัวเลขสำคัญทางเศรษฐกิจต่างๆด้วยนะครับก็นักลงทุนกสิกรถ้าท่านใดเป็นนักลงทุนของกสิกรนะครับก็สามารถติดตาม paper ฉบับนี้ได้นะครับเราเพิ่งออกไปเมื่อเช้าที่ผ่านมานะครับก็จะเป็นการทำระหว่างของทางพี่บิ๊กสุนทรนะครับแล้วก็ทางของคุณศักดิ์นะครับในฝั่งของตัว Econ กับตัว Strategy นะครับ